แอปเด็ด 7 ย่านสโตร์ตอนที่ 20 นะครับ ประจำวันอาทิตย์นะครับ มีคุณผู้ชมถามมาว่าพี่หลามอ่านข่าวไอทีนำเรื่องราวมาอัปเดตทุกวี่ทุกวัน พี่หลามไปหาข้อมูลมาจากไหน วันนี้ผมจะแนะนำแอปหาข้อมูลหรือแอปอ่านข่าว อ่านได้ทุกเรื่องเลยนะ ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียว คุณจะไปอ่านข่าวกีฬา คุณจะไปอ่านข่าว อวกาศ ข่าวการเกษตร ข่าวการเมือง ข่าวทุกสิ่งทุกอย่างอาร์ตศิลปะทุกเรื่องได้หมดเลย นะครับ ผมใช้แอปทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน ตัวแรกคือแอปที่เรียกว่า Feedly Feedly นี่เป็นของ Google เลยนะครับ เอาไว้อ่านฟีด คือปกติแล้วเวลาคนทำเว็บเนี่ยนะฮะเขาจะต้องทำสิ่งที่เรียกว่าฟีด ฟีดคือการที่ Engine อื่นๆเนี่ยสามารถมาดึงข้อมูลจากเว็บเรา แล้วเอาไป preview ให้คนเห็นได้ คือลองนึกภาพดู ถ้าผมจะต้องเข้าเว็บเว็บหนึ่งเพื่อที่ไปอ่านข่าวทีละข่าว สมมติ Gizmodo CNET CNN นะ ถ้าผมต้องเข้าไปเว็บเหล่านี้ทุกวันแล้วไปดูว่าเฮ้ยมันมีเทคโนโลยีอะไรบ้างเฮ้ยข่าวนี้ต้องคลิกเข้าไปเพื่อโหลดหน้าเว็บหนึ่งหน้าเว็บ เพื่อที่จะดูรายละเอียดว่ามันน่าสนใจไหม วันวันหนึ่งผมจะไม่สามารถคัดเลือกข่าวที่ดีมีคุณภาพเอามาเล่าให้คุณฟังได้ เพราะอะไร เพราะว่ามันจะต้องใช้เวลามาก มันกินเวลาชีวิตมาก แต่การที่เราใช้ฟีดเนี่ย นะฮะ มันจะไปดึงเอาหัวข้อของข่าวนั้นกับใจความสำคัญนั้นมาแค่ย่อหน้าเดียว แล้วเอามาแต่ตัวหนังสือ ถ้าคุณใช้ Feedly นะครับ คุณจะสามารถเข้าไปเลือกได้ว่าคุณอยากได้เรื่องอะไร เขาจะแบ่ง category ไว้เลย ถ้าคุณ อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับเว็บไซต์รถยนต์ใช่ไหมครับ เขาก็จะไปดึงเอาเว็บไซต์ดังๆมาเลยมาให้คุณเลือก แล้วคุณก็ list ลงไปว่าคุณสนใจเว็บไหนบ้าง เสร็จแล้วเนี่ยพอเห็นเป็นฟีดเนี่ย มันจะมาเรียงกันครับว่ามีหัวข้อข่าวนะ เช่นว่าอ่ะวันนี้ Ford ทำอะไร Toyota อยู่ตรงนี้ไปเปิดนู่นนิสสันอยู่ตรงนี้ มันจะเห็นหัวข้อข่าวนี้ แล้วคุณสามารถเลือกข่าวที่คุณสนใจได้ ข่าววันหนึ่งเนี่ยมีเป็นร้อยร้อยพันพันจากในแต่ละเรื่องแต่ละมุมเดียว ใน category หนึ่งเนี่ยวันหนึ่งมีข่าวเป็นร้อยร้อยพันพัน มีคนถามผมว่า สมัยก่อนทำรายการรายสัปดาห์ เอาข่าวจากไหนมาเล่าเยอะแยะ ผมบอกผมทำรายการรายวันยังได้ ทุกวันนี้เล่าแค่วันละข่าวนี่คือคัดแล้วนะ แล้วก็ต้องมีเรื่องของการทำวิดีโอ การถ่ายทำและการตัดต่ออีก ใช่ไหมครับ จริงๆเนี่ย ผมสามารถเอาข่าวมาเล่าได้ทุกวันวันละเป็นสิบสิบข่าว แต่ทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะมันเกินขีดความสามารถเราไป แต่พอคุณเข้าไปในฟีดคุณจะเห็นเลยว่าข้อมูลมันมีมากมายมหาศาลจริงนะฮะเจ้าตัว Feedly ตัวนี้หนึ่งอ่านข่าวจากฟีดคุณจะได้ข้อมูลดิบๆ และเร็วมาก คัดกรองออกมาก่อนนะครับ ต่อมาครับแอปตัวที่ 2 ที่ผมใช้คือ Flipboard Flipboard เนี่ยเป็นแอปข่าวอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งคราวนี้มาทั้งภาพ มีภาพมีรูปประกอบแล้ว Flipboard จุดเด่นของ Flipboard คือเขาจะดึงเอาคอนเทนต์ที่น่าสนใจ ที่เป็นเรื่องเด่นๆของวันนั้น ท่ามกลางข่าวเทคโนโลยีอาจจะมีเป็นร้อยๆพันๆข่าว แต่ข่าวที่เด่นที่เป็นไฮไลท์ของวันนั้น จะถูกคัดโดย Flipboard ซึ่งหลักการคล้ายๆกันเลยครับ คุณก็ต้องเลือกว่าคุณจะเอาจากเว็บไหนบ้าง คุณก็เลือกเป็นซอสข้อมูลของคุณไป คัดออกมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาจะไฮไลท์ให้เห็นเลยว่า วันนี้เรื่องอะไรเด่นสุด เขาจะเรียงเป็นเหมือนหนังสือพิมพ์เนี่ย ผมชอบ Flipboard ตรงที่ว่ามันเรียงเหมือนหนังสือพิมพ์ เรื่องที่เด่นที่สุดก็จะเป็นคอลัมน์ใหญ่สุด แล้วก็เล็กๆลงมาไล่ๆย่อยๆลงไปไล่ลงไปข้างล่าง Flipboard ก็จะช่วยให้คุณสามารถคัดสรรข้อมูลที่ดีมากๆ ใช่ไหมฮะ แต่ทั้งสองอย่างนี้ยังเป็นข้อมูลส่วนใหญ่จะเป็นเว็บจากทางเมืองนอก ยังเป็นข้อมูลภาษาอังกฤษอยู่ จริงๆ อย่าง Feedly ก็เอาเว็บอย่างของไทยได้นะ อย่างบอกนันล้ำหน้าโชว์แฟดไฟ ไอโฟนดอยอะไรเงี้ยนะดอยแซนได้หมดนะฮะ เว็บทุกเว็บรวมถึงเว็บผมเองด้วยล้ำหน้าโชว์ก็มี feed ให้นะครับ แต่ถ้าคุณอยากได้เนื้อหาที่มันเป็นการเขียนเพิ่มแล้วเป็นบทความ บางทีเราก็อยากได้หัวข้อที่มันเป็นบทความที่มีคนมาเขียนเป็นภาษาไทยเพิ่มแล้ว ผมแนะนำอีกเว็บหนึ่งอีกแอปหนึ่ง ชื่อว่า Blockdit ครับ Blockdit นี่ศูนย์รวมคนเขียนบทความเลย คัดเรื่องมาแล้วเรื่องดีๆเท่านั้น แล้วเอามาเขียนมาขยายใจความเอาข้อมูลแวดล้อมมาประกอบ จนกระทั่งเป็นบทความเป็น article เป็นเรื่องที่น่าอ่าน ถ้าใครไม่ได้คิดว่าอยากอ่านเสริมประดับความรู้อย่างเดียว อยากจะอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ทันท่วงทีนะครับ มีทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นสังคมการเมืองธุรกิจนะครับ Blockdit นี่ถือว่าเป็นแหล่งข้อมูลที่ดีมากๆนะครับ สมัครสมาชิกเลย บางคนเนี่ยอ่านจนกลายเป็นคนเขียนกลายเป็นคนทำคอนเทนต์ไปเลย ก็มี 3 อันนี้ครับ คือแกนสำคัญที่ทำให้ผมมีข้อมูลเยอะจนถึงทุกวันนี้ได้ ลองดูครับ คุณอ่านเท่าผม คุณก็รู้เท่าผม ผมไม่ได้เก่งกว่าคุณเลย เชิญตามสบายครับ
ล้ำหน้าโชว์